ครับวันนี้ศปปสมาทำอะไรครับ
ครับผมสวัสดีครับผมมาแจ้งความกลุ่มทะลุแก๊ส
สวัสดีค่ะ
อีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้ผมได้เห็น เขาลงในเพจของเขานะครับว่ายุยงแล้วก็ปลุกปั่นให้ ประชาชนของเขาเนี่ยออกมา สร้างความเดือดร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คงจะอยู่ในมาตรา116เหมือนเดิมครับผม ส่วน เรื่องที่จะเขารวบรวมภาคีของเขาที่จะมา สร้าง หรือรวมตัวกันเพื่อที่จะมาแบ่งแยกดินแดนหรือว่ากิจกรรมของเขาที่เขาได้ลงในเพจไว้เราก็จะนำมาหลักฐานทั้งหมดนะครับมาให้ทางเจ้าหน้าที่ไว้ เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวก็ต้องรอ ทางเจ้าหน้าที่เขาพิจารณาอีกทีหนึ่งครับผมแต่ขั้นต้นนี่คือผมแจ้งความไว้แน่นอน116ครับ
นี่ เป็นเพจชื่ออะไรฮะ
เพจทะลุแก๊สครับผม
คืออันเดิมไหม
ชื่อเดิมอีกชื่อหนึ่งก็จะเป็น ชื่ออะไรนะ
ภาคีปฏิวัติ
อ๋อ
ประชาชนไทย
ครับผม ที่ในทวิตเตอร์ตอนนี้ครับผมเขาก็ประกาศตัวอยู่แล้วว่าเขาคือกลุ่มเดียวกันครับ
อ๋อ
ครับผม
ตอนนี้ยังมีการโพสต์อยู่
ยังอยู่ครับเราก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วแล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ครับผม
ฮะ เขา มีคนติดตามในเพจในทวิตเตอร์นี่เขาจำนวนมากไหมแชร์ไป
เยอะอยู่ครับ
อือฮะ
มีจำนวนมากเลยแหละในทวิตเตอร์มากกว่าในเพจด้วย
อ๋อ
ซ้ำครับผม
ครับอันนี้เราพบเจอตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ พบเห็นอ่ะ
ผมมีหลักฐานนี่ประมาณ7หลักฐานนะครับ7 ข้อความ7ที่เขาโพสต์มา
ครับ เจ็ดโพสต์
ใช่ครับผม
อืม
ตอนนี้ก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ไปเรียบร้อยแล้วครับผม
เป็นลักษณะของการ
ยุยงครับ
ยุยง
แล้วก็ชักชวนมาร่วมชุมนุมวันที่30หรือ31เนี่ยครับ
31เดือน
ครับผม
อีก2-3 วันเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว หลักฐานที่เรามอบให้ตำรวจ พอจะอันไหนที่จะให้ดูได้บ้างไหมมีไหม
มีหลักฐานเหรอครับ
เขาให้
หรือว่าไปหมดแล้ว
ตอนนี้เราส่งให้เจ้าหน้าที่ไปหมดแล้วครับ
อ๋อ ได้ฮะ
นะครับเราก็ขอเก็บไว้ เป็นความลับนิดหนึ่งนะครับผม
ทั้งหมดกี่บัญชีที่เราเอารวบรวมมาให้
ตอนนี้มาแจ้งเพิ่มอีกประมาณ10เคสค่ะ
10บัญชีนะ
10 ครับใช่ครับ
เป็นโพสต์ในทวิตเตอร์
ในทวิตใน
ในเพจ
ในเพจ
แล้วก็ทวิตเตอร์ครับ
เพจ Facebook ด้วยค่ะ
และ อ๋อฮะ ชื่ออะไรนะที่เรานะ
ครับผม
ชื่อที่เขาใช้ บัญชีชื่ออะไรที่ใน Facebook แล้วก็ในทวิตเตอร์
มี ทะลุแก๊สค่ะ
ทะลุแก๊สนั่นนะ
แล้วก็ภาคีปฏิวัติประชาชนไทยค่ะ
อ่าฮะโอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ